สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับ adisornfamily นะครับ วันนี้ช่วงบ่ายนะครับแอดอดิศรมาที่ คูเมืองสกลนครนะครับ ทุกคน มาทำอะไรนะฮะ ก็ วันนี้เราจะเอาน้องเต่านะครับ มาปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะฮะ ก็เดี๋ยวหาทำเลปล่อยน้องก่อนว่าจุดไหนที่มันไม่สูงมากนะครับ จุดไหนที่เราพอจะลงไปได้นะครับ ว่ามุมไหนที่จะ ปล่อยน้องลงไปได้ง่ายๆแล้วเราไม่ตก ฝั่งนี้น่าจะสูงนะครับ น่าจะเป็นฝั่งนู้นนะ เดี๋ยว พาทุกคนมาไปดูน้องเต่าอยู่ท้ายรถนะตอนนี้ น้องเต่าของเราวันนี้ มีเต่าใหญ่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ลูกเต่านะครับ ตอนนี้นี่เลย น้องก็ เตรียมพร้อม จะกลับสู่ธรรมชาตินะครับ อึ๊บ เดี๋ยวเรากำลังหาดูทำเลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่ง ทางทางนี้น่าจะไม่ชันนะครับ ทางนี้น่าจะพอได้นะครับทุกคน ฝั่งนี้โอเคนะครับ ไม่ไม่สูงไม่ชัน เดี๋ยวเรา หาบท ปล่อยเต่าก่อนนะครับทุกคนนี่ตรงนี้ไม่ชันนะครับ ลงไปได้ง่ายๆนะครับ บรรยากาศนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ สิบห้านาฬิกาครับทุกคน บรรยากาศที่ริมฝั่งหนองหานนะครับ วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับทุกคนครับนะฮะดีเข้ามาหาทุกคนนะครับนะสิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปใน ปีหกแปดนะครับนะเดี๋ยวมาเอาบุญด้วยกันนะครับ นะพูดเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทักเขวะโข ตะวัง สารามา นะรูโป มะตัง อามิตา ปุนะ สัคคะ ทุกโข โอ ภูมา สมาคโน ทัสสะ สะนัง ตานัง ทัสสะ ขอให้สัตว์ เป็นอิสระ พ้นทุกข์ พ้นภัย และขอให้พ้น ส่งผลให้ ชีวิตตัวเอง ครอบครัว มีความสุข ความเจริญ การปล่อยเต่า เป็นวิธีการทำบุญสะเดาะเคราะห์ ดวงชะตา ให้อายุมั่นขวัญยืน ปล่อยเต่าตัวนี้ กับด้วยธรรมชาติ อุทิศส่วนกุศล ต่อครอบครัวข้าพเจ้า ก็ข้าพเจ้าภายใน ชาติครับ ให้ตั้งใจมาก สาธุว่าครับ ความ ความไทย ความสุข เราได้ทำบุญ มีแต่คนรักคนเมตตา ครับ แต่คนดี รักของ คน ฝาก ครับ ยา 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 ยา
ถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึง สามสลึงพวกเฮามักมวนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีผิดภัยถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจ จับมือกันไปนะสามสลึงถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็สุขใจ จับมือกันไป นะสามสลึง สามสลึงพวกเฮามักมวนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีผิดภัยถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจจับมือกันไปนะสามสลึง สามสลึงพวกเฮามักมวนอาจจะเว้ากวนๆแต่ไม่มีผิดภัยถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็เต็มใจจับมือกันไปนะสามสลึงถึงบ่เต็มบาทแต่เราก็สุขใจ จับมือกันไป นะสามสลึง
ก็เอาบุญมาฝากทุกคนนะครับ อายุมั่นขวัญยืนเจริญหน้าที่การงานนะครับ คิดการสิ่งใดก็ ขอให้ความสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการเด้อพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเด้อครับ ขอบคุณครับ